ยัง ได้ยัง วันนี้วันอาทิตย์ที่1 เอ้ยที่2 เมษายน พุทธศักราช 2566 มีผู้ร่วมบุญในการถวายสังฆทานณวัดจันทารามท่าซุงเฉพาะวันที่2นี้นะ ทั้งหมด 23,300 บาท แบ่งเป็นถวายสังฆทานชุดละ 2,000 บาทจำนวน 6 ชุด ถวายสังฆทานชุดละ 1,000 บาทจำนวน 3 ชุด ถวายสังฆทานชุดละ 500 บาทจำนวน 6 ชุด ถวายสังฆทานชุดละ 100 บาทจำนวน 53 ชุด ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะ ความจริงน่าจะรวมกันเลยนะ สาธุหนึ่งสาธุสอง สาธุสาม สาธุสี่ สาธุห้า สาธุหกจ้าก็ขอให้โชคดีมีสุขนะปรารถนาสมหวังทุกประการจ้า สาธุหนึ่งสาธุสองสาธุสามสาธุสี่ สาธุห้าสาธุหกจ้าขอหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ สาธุหนึ่งสาธุสอง สาธุสามขอให้ครอบครัวแข็งแรงร่ำรวยจ้า สาธุหนึ่งสาธุสอง สาธุสามสาธุสี่สาธุห้าสาธุหกจ้าขอให้บุญรักษาเทวดาช่วยหลวงพ่อคุ้มครองนะ100 บาท50แล้วนะ53 ชุด ถ้ารวมกันได้ก็ดีเลยนะเจ็ดชุดใหญ่ไปเลยสาธุสาธุ สาธุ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  สาธุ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  สาธุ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  ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขจ้า สาธุขอมีปัญญามากนะ เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยฉับพลันจ้า สาธุจ้าขอโชคดีมีสุขนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจ้าครอบครัวแข็งแรงร่ำรวยนะแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขจ้าเก่งๆลูกเก่งๆลูกนะมีปัญญามากจ้า สาธุจ้ ขอโชคดีมีสุขนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจ้าครอบครัวแข็งแรงร่ำรวยนะแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขจ้า
นายเขามาแล้ว แต่ก็ทางจากตรงนั้น
สาธุจ้าขอโชคดีมีสุขนะบุญรักษาเทวดาช่วยหลวงพ่อคุ้มครองจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขจ้า ก็ขอเชิญทุกท่านรับพรพร้อมกันนะ ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวะ กนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง พลังขอทุกท่านจงมีความสุขมากนะปรารถนาสมหวังทุกการจะรวยรวยรวยกันทุกท่านทุกคนนะขอให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานกันทุกท่านทุกคนเทอญ